การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายสูงวัยกำลังนั่งสานพร้อม ภาชนะทรงกลมขนาดใหญ่สานด้วยไม้ไผ่ ชาวบ้านใช้ใส่พันธุ์ข้าว เก็บไว้จนกว่าจะถึงฤดูทำนา อยู่ใต้ต้นไม้ที่บ้านของตัวเอง โดยที่เข้าไปนั่งอยู่ข้างในพร้อม แล้วก็สานขึ้นไปรอบๆตัว เขาสานด้วยความเพลิน กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ปรากฏว่า พร้อมได้สูงท่วมหัวแล้ว ชายแก่ที่ผ่านโลกมานานตกอยู่ในภาวะที่อับจนด้วยปัญญา ไม่รู้ว่าจะออกจากพร้อมด้วยวิธีการใด แม้จะพยายามหาทางออกอย่างไรก็คิดไม่ออก พระอาทิตย์สูงขึ้นจนจวนจะเที่ยง ท้องไส้ก็เริ่มปั่นป่วนเพราะความหิว แต่ชายชรากลับอับจนหนทางที่จะออกจากพร้อมอยู่ดี เผอิญเหลือบไปเห็นเด็กสองสามคนกำลังเล่นกันอยู่บริเวณนั้น เด็กเหล่านั้นก็คือหลานของแกเอง แต่ก็ยังมองไม่เห็นว่าเด็กๆจะช่วยตัวเองอย่างไร เพราะขนาดตัวเองเป็นผู้ใหญ่แท้ๆก็ยังคิดไม่ออก ทว่าเพื่อเป็นการเสี่ยงดวงจึงได้ตะโกนพูดกับเด็กเหล่านั้นว่า นี่ไอ้หนูลองทายสิว่าตาจะออกจากพร้อมนี้อย่างไร ถ้าใครทายได้ตาจะให้เงินหนึ่งบาท เด็กทุกคนหันไปมองชายแก่ด้วยความประหลาดใจ พวกเขาสงสัยว่าทำไมถึงถามปัญหาง่ายๆเช่นนี้ เด็กคนหนึ่งจึงตอบไปด้วยความมั่นใจเต็มร้อยว่า ไม่เห็นจะยากเลยครับ คุณตาก็ล้มพร้อมให้นอนลงไปกับพื้นก่อน เสร็จแล้วก็คลานออกมา เท่านี้ก็สิ้นเรื่องแล้วครับ ชายแก่ได้ยินแล้วก็หัวเราะฮือๆ เพราะคำตอบของเด็กน้อยช่างง่ายดายและถูกต้องจนไม่น่าเชื่อ แต่เพื่อไว้เชิงคนแก่ แกจึงได้ตอบแบบไว้ลายหน่อย คำตอบของเองถูกต้อง ตรงตามที่ตาคิดเอาไว้ไม่มีผิดเลย อ้าวเอารางวัลไปหนึ่งบาท นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางปัญหาของชีวิตก็เกิดจากเรื่องเล็กๆที่เราไม่เคยมอง กระทั่งก่อตัวเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นในเวลาต่อมา เศษผงเล็กๆที่เข้าตาคนอื่น เรามักจะช่วยเอาออกจากตาของเขาได้ แต่เมื่อปัญหาที่เปรียบเป็นผงเล็กๆที่เข้าตาเรา เรากลับมีความรู้สึกว่ามันช่างยากลำบาก ที่จะทำให้มันออกไปจากตาของเราได้ ดังนั้นจึงไม่ควรมองข้ามปัญหาเล็กๆที่อยู่ใกล้ชิด แต่ควรรู้จักมองปัญหาที่อยู่ใกล้ตัว โดยใจที่มีวิจารณญาณ เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งที่เกิดขึ้น กลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ยิ่งในโอกาสต่อไป